มาดูกันดีกว่าว่าตอนนี้แฟนเก่ากับมือที่สามเนี่ยเทศกาลแห่งความสุขเขามีสุขกันบ้างไหม อันนี้ถ้าไพ่มันออกมาแบบนี้เราก็ต้องยอมรับในความเป็นจริงนะคะ ว่ามีความสุขกันหรือเปล่าไม่รู้ว่าแต่ว่ามันเหมือนแปลว่าเขาอ่ะจะคบกันยาวๆไปไหนไปกันดูเหมือนมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอึดอัดเพราะอีกคนนึงอ่ะพยายามตามติดอย่างเงี้ยตลอดล็อกไปไม่ให้ไปไหน ความสัมพันธ์ที่แบบนี้นะคะ มันเหมือนยืนยาว แต่มันยืนยาวแบบว่าต้องประคับประคองต้องคอยตัวติดกันตลอดกลัวว่าอีกใครอีกคนนึง เอ่อถ้าไม่ได้อยู่ตัวติดกันอย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสที่ความสัมพันธ์มันอาจจะเอ่อชำรุดลงเสียลงสุขภาพเสียลงเพราะอะไรมีคนป่วยใช่ไหมคะถ้าไม่ประคับประคองอ่ะมันก็มีโอกาสว่ามีทรุดลงอะไรอย่างนี้ได้ใช่ไหมคะดังนั้นความสัมพันธ์ของเอ่อแฟนเก่ากับมือที่สามในช่วงเทศกาลแห่งความสุขก็เหมือนว่าเออมันอาจจะแปลว่าอยู่โยงเฝ้าบ้านก็ได้นะเพราะเก่าๆแก่ๆช้าๆมันก็อาจจะแปลว่าไม่ได้ไปไหนกันหรืออีกในหนึ่งมันแปลว่าเขาไปหาญาติผู้ใหญ่อะไรก็ได้แต่คราวนี้เราถามว่าความสัมพันธ์เขาสองคนเป็นไงก็มองว่าผู้หญิงมีอิทธิพล ในความสัมพันธ์นี้นะคะผู้หญิงเป็นคนประคองผู้ชายผู้ชายก็หงอเลยเห็นไหมคะแต่มันก็เป็นภาพที่เหมือนเอออยู่กันไป ทนกันไป ฉันไม่ให้เธอไปไหน ฉันไปไหนต้องไปด้วยกันอะไรประมาณนี้นะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ตัวชิดติดกันแล้วก็มันอาจถ้าข้อเสียคือมันอึดอัดนะคะอืมตอนนี้ความสัมพันธ์ก็เป็นแบบนี้อ่ะแล้วดูซิ แฟนเก่ามีอะไรจะบอกคุณไหมอ่ะแฟนเก่ามีอะไรจะบอกคุณไหม บอกว่าฉันเบื่อจะตายอยู่แล้ว